รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ชื่อที่ผมจะประกาศต่อไปนี้ จะเป็นผู้ที่ได้รับการปรับโฉมกับสวยสุดสยาม สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ กลับมาเจอกันกับรายการสวยสุดสยามครับ Reality Makeover ของเรานะครับ ซึ่งเราอยู่ด้วยกันมาเป็นซีซั่นที่ สี่ แล้วครับ แล้วเปลี่ยนชีวิตคนไปมากมายเหลือเกินแล้วนะครับ แน่นอนครับกับซีซั่นนี้ครับเรายังคงได้ลุ้นกันอยู่ครับว่าใครจะได้ไปสู่ที่สุดนะครับกับปลายทางของเราในการที่จะได้ Makeover หัวจรดเท้าให้คุณสวยและหล่อได้อย่างสมบูรณ์แบบพร้อมๆกันนะครับโดยทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะครับสัปดาห์ที่ผ่านมาครับตลอดมานะฮะจากกว่าเป็นพันคนครับเราคัดกันมาจนเหลือเพียง หก คนสุดท้ายครับหลังจากที่ได้ดูสไตล์การแต่งตัวหลากหลายมุมมองสำหรับผู้ที่มีปัญหาในเรื่องของใบหน้าเป็นหลักครับ หก คนสุดท้ายที่คัดมาจนถึงรอบสุดท้ายนี้ในวันนี้จากนี้ไปจะประกาศเหลือเพียงแค่ สาม คนสุดท้ายเท่านั้นที่จะได้รับสิทธิ์ในการ Makeover กับ Slc และสวยสุดสยามของเรานะครับนั่นหมายความว่าแต่ละคนนะครับจะได้รับรางวัลเนี่ยนะครับถ้าหากว่าตีเป็นมูลค่าออกมานะครับกว่าล้านบาทแน่นอนของสิ่งที่เขาจะได้รับการปรับโฉมกัน วันนี้ครับเขาเหล่านั้นจะเป็นใครกันบ้างห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับเพราะเราจะประกาศกันวันนี้แล้ว
เอาละค่ะคุณผู้ชม วันนี้เราจะได้รู้กันแล้วนะคะว่า ใครจะได้เป็นคนแรกที่เข้าไปปรับโฉมกับเรา ระหว่างคุณปิกนิก สิริธรบุญเสนัน หญิงสาวตัวเล็กกระทัดรัด ที่เธอบอกว่าถึงตัวเธอจะไม่สูง แต่เธอขอสวยสักครั้ง และคุณแนนนี่จรัสวันสุนทรโสพันธ์ผู้หญิงแก้มยุ้ยที่ถึงจะพยายามลดน้ำหนักมากแค่ไหนทำอย่างไรก็ไม่สามารถแก้ปัญหาแก้มเยอะหน้าใหญ่ได้
ค่ะแหมก็คัดเลือกกันมายาวนานนะคะคุณหมอโค้งสุดท้ายแล้วที่เราจะได้ ผู้เข้ารอบสามคนสุดท้ายที่จะมา make over กับสวยสุดสยาม แต่ในวันนี้นะคะเรามีหกคนสุดท้ายที่เข้ารอบมาซึ่งเราจะต้องคัดกันต่อไป
ค่ะ ค่ะ
แต่วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมีเรื่องราวชีวิตนะคะของคุณแนนนี่ให้ดูกันก่อนเพื่อที่ว่าเราจะได้มาวิเคราะห์กันว่า ชีวิตของน้องแนนนี่นั้นเป็นอย่างไรแล้วก็จะ make over ยังไงได้บ้าง
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเชิญชม วี ที อาร์ ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อแนนนี่ค่ะแนนอ่ะเป็นคนที่อ้วนมาตั้งแต่เด็กคือน้ำหนักเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตั้งแต่เล็กยันโตยันเก้าสิบเราก็ไม่ได้ตอนแรกเราก็ไม่ได้รู้สึกว่าหน้าเรามีปัญหาอะไร เพราะเราเรียนเราก็เฉยๆเนอะเพื่อนเราก็แซวเป็นปกติ เราก็ไม่ได้ซีเรียสเพราะเรา ทุกคนก็เห็นเราเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่เด็กแล้ว จนเมื่อตอนเรียนมหาลัยอย่างเรื่องผิวปัญหาผิวหน้า อย่างตอนปีสองแนนก็เคยทะเลาะกับเพื่อน แล้วเพื่อนจุดพีคตรงที่ว่าเขามาเรียกเราว่าสังขยาหน้าเน่า จนเรากลับมาร้องไห้กับแม่ถามแม่ว่า แม่หนูหน้าเน่าจริงเหรอ หน้าหนูเป็นอย่างนั้นจริงเหรอ เออเสียใจอะ เราไปสมัครงาน เขาบอกว่า เราไม่สวย ทำไมคำว่า สวยต้องมาตัดสิน ทำไมไม่เอาความสามารถมาตัดสิน การที่เราอยากยืนอยู่ตำแหน่ง เหมือนประชาสัมพันธ์ ประชาสัมพันธ์โอเคใช้หน้าตา แต่เรามีความสามารถ ทำไมไม่เอาความสามารถมาตัดสินเรา ทำไมต้องใช้คำว่าสวย หน้าน้องอ้วน แก้มน้องใหญ่ น้องไม่สวยอ่ะ ไม่โอเคสำหรับเรา
น้องแนนเนี่ยตั้งแต่เล็กเลยนะคะ เขาก็คือเลี้ยงเขาดีมากเกินไปอ้วนค่ะ ก็เลยอ้วนขึ้นมาเรื่อยๆ แต่ทีนี้ก็กลายกลายเป็นจุดไม่ดีตรงที่ว่าคือเขาแก้มเยอะ เป็นเด็กแก้มเยอะ แต่ทางของเราเนี่ยในในทางของคนจีนเราก็ถือว่าดี ตรงนี้ดีนะคะ แต่กลายเป็นปมของเขา แต่เขาก็พยายามปรับปรุงนะคะ เขาก็พยายามลด จากเดิมที่เขาเคยอ้วนมากๆ แล้วเขาก็พยายามลดลง เขาก็ลดลงไปเยอะเลยค่ะ ลดไปถึงสามสิบโลเลยนะคะ แต่แก้มก็ยังไม่ยุบ ใบหน้าเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่รู้จะทำยังไงค่ะ ลดไม่ได้เลย ถ้ามีที่ไหนช่วยเขาได้ ก็อยากให้ช่วยค่ะ
ช่วงหน้าเรามาดูกันต่อนะคะว่า กรรมการและทีมแพทย์จะมีความเห็นอย่างไรบ้าง และใครจะได้ Make Over กับเราช่วงหน้าห้ามพลาดค่ะ สนับสนุนโดย Slc สยามเลเซอร์คลินิก คอสเดน by Slc สนับสนุนโดย Slc สยามเลเซอร์คลินิก คอสเดน by Slc
เป็นยังไงบ้างคะคุณหมอ
โอ้ซาบซึ้งนะคะ <chuckles> โอ้
ค่ะ ดูแบบว่าเขา ค่อนข้าง suffer กับ
ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่
รูปร่างหน้าตาของเขาจริง
คือสมาชิกในครอบครัวที่สำคัญก็คือคุณตัวคุณแม่เองเนี่ยค่ะก็คือเอ่อพูดไปก็ก็ดูว่ามีความทุกข์กับลูกด้วยว่าจากการที่เอ่อภาพลักษณ์หรือว่าเอ่อรูปร่างหน้าตาเนี่ยส่งผลกับจิตใจกันทั้งครอบครัวเลยอะค่ะค่ะก็ก็น่าสนใจเลยนะคะซึ่ง
ๆค่ะ ใช่ค่ะ ส่งผล ใช่ค่ะ ใช่
เขาพยายามแล้วด้วย
พยายามแล้วลดได้มาถึงสามสิบ
พยายามด้วย
กิโลแสดงว่าก่อนหน้านี้น่าจะแตะเกือบแตะร้อยเลยนะคะคุณหมอ
ใช่ค่ะเขาพยายามพยายามเยอะ ค่ะซึ่งซึ่งตอนนี้จริงๆแล้วเขาไม่ค่อยอ้วนเท่าไหร่แล้วนะคะ
อ่าใช่ค่ะแต่ว่าที่ชัดๆเลยคือหน้า
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็จะเหลือแค่หน้าอย่างเดียวเลย <chuckles> น้องเขา
อืมก็จะเหลือแค่หน้านะคะคุณคุณหมอทีมีความเห็นยังไงบ้างคะ
ครับก็ดูแล้วคิดว่าน่าสนใจมาก ส่วนหนึ่งเนี่ยก็ครอบครัวมีความสุขดีนะฮะแล้วก็
ค่ะ
ที่ต้องชื่นชมเลยคือเขาลดน้ำหนักได้เยอะซึ่งอันเนี้ยมันยากที่สุดแล้ว
อ่า ใช่ค่ะ
ส่วนเรื่องอื่นที่น่าสนใจคือว่าเอ่อครอบครัวก็อยู่กันอย่างมีความสุขดีตลอดแล้วลูกเขาก็โอเคเขาก็มีแก้มก็ตอนเด็กก็คงน่ารักดีแล้วก็ ไม่นึกว่าเวลาอัด วี ที อาร์ อย่างเงี้ยครับสัมภาษณ์แล้วเขาจะถึงขั้นแบบน้ำตาซึมกัน
อืม
ว่าต้องการแก้ไขจริงๆซึ่งในแง่ของเอ่อความคิดเราเนี่ยเราอาจจะคิดมันไม่ได้สำคัญอะไร
เป็นเรื่องเป็นเรื่องปกติ
แต่ในความเป็นจริงที่เขาเล่ามาเนี่ยเขามี emotion นะสมัครงานก็มีปัญหาคือในโลกของความเป็นจริงเนี่ยคนแคร์ตรงนี้กัน
ค่ะ อ่าใช่
เพราะฉะนั้นก็ก็น่าสนใจฮะที่จะช่วยแก้ไขให้ดีขึ้น
อืม แล้วในส่วนของฟันล่ะคะคุณหมอออนเห็นว่าตรวจกันมาก่อนแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ในสภาพที่เห็นโดยทั่วไปของน้องเขาในสภาพที่เห็นก็เห็นว่าฟันเขาดู รูปหน้าดูเหมือนปกติ แต่จากการที่ได้ตรวจในช่องปากแล้วเนี่ย
ค่ะ
คนไข้ ฟันข้างหลังสบเป็นลักษณะการสบฟันกรามเนี่ยไม่ปกตินะคะแล้วก็พอสบปกติในส่วนนั้นของการฟันกรามที่สบแล้วเนี่ยฟันหน้าจะลอย
อ๋อ
ก็สิ่งที่จะทำให้หรือแนะนำให้กับคนไข้ได้ก็คือให้ ทำเรื่องของการจัดฟันให้กับคนไข้
ค่ะ
งั้นเมื่อแก้ไขในส่วนนี้แล้ว คิดว่าคุณภาพชีวิตและ เรื่องของการบดเคี้ยวของคนไข้ก็จะ
อื
สบายแล้วก็มีความสุขมากขึ้นค่ะ
ม แล้วฟันหน้าลอยเนี่ยส่งผลกับเอ่อโครงหน้าไหมคะ
ก็จะทำให้หมดเสน่ห์ไปบ้าง เพราะว่าพอสบแล้วฟันบนกับฟันล่างไม่สบกัน
อืม ไม่สบกันอ่าค่ะแล้วคนนี้ล่ะคะ
ค่ะ
ค่ะส่วนการแต่งตัวนะคะของคุณแนนเนี่ยถือว่ามีรสนิยมที่ใช้ได้
บุคลิกเป็นยังไงบ้างคะ ใช้ได้เลย
ใช่ ทั้งในเรื่องของการใช้สี
ค่ะ
แต่คิดว่าอุปสรรคของคุณแนนตอนนี้อาจจะเป็นเรื่องหุ่นที่ยังไม่สามารถแต่งได้หลากหลายได้ยังไงก็ต้อง
อืม
ฝากคุณหมอค่ะ
ค่ะโอเคก็ผ่านคุณแนนนี่ไปแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาชม วี ที อาร์ คนต่อไปนะคะกับน้องปิกนิกค่ะ
ทุกวันนี้ งานปัจจุบันนะคะก็คือจะเป็นลักษณะเกี่ยวกับงานพูดเหมือนกันก็ต้องติดต่อผู้คนค่อนข้างมากเลยเป็นแรงบันดาลใจส่วนหนึ่งทำให้ปินิกอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองเพราะว่าด้วยเดิมทีต้นทุนชีวิตคนเรามาไม่เท่ากันค่ะปินิกอาจจะไม่ได้สูงเหมือนกับคนอื่นแล้วก็อาจจะไม่ได้มีฐานะมากมายเพราะฉะนั้นถ้าเราได้หน้าที่การงานที่ดีขึ้นด้วย มันสามารถ เขาเรียกว่า ทำให้ครอบครัวเราเอ่อมีชีวิต เป็นอยู่ที่ดีขึ้นตามไปด้วยค่ะ
เขาไม่ค่อยสุงสิงกับใครเพราะเหมือนกับเขาไม่ค่อยมั่นใจตัวเองเขาติตัวเขาเองว่าเขาเขาเตี้ย ค่ะปมด้อยของเขาเขาเขาเตี้ยแล้วก็ ไม่ค่อยมีหน้าอกอะไรพวกนี้ก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วตาแต่เขาก็ชั้นเดียวตอนแรกแม่ก็ว่าเขาว่าไม่นิยมชอบอะเพราะกลัวจะเป็นอย่างอื่นไปตอนนี้สมัยนี้มันก็พัฒนากันเยอะก็โอเคนะเออทำตาทำจมูกทำปากทำอะไรเนี่ยก็ต้องยอมให้เขาทำเขาอยากสวยก็ให้เขาทำ แหมถ้าทำสูงได้ก็อยากให้ทำสูงเหมือนกัน <laughs> นี่ทำไม่ได้
คือคนที่สูงแค่หนึ่งร้อยห้าสิบเซนเนี่ยมันเพิ่มความสูงไม่ได้มัน มันพัฒนาได้คือบุคลิกภาพหน้าตา แล้วก็ในส่วนของความมั่นใจและเนี้ยค่ะมันเป็นสิ่งที่เราสามารถต่อยอดในหน้าที่การงานของเราได้ถ้าเรา ได้เป็นสุดท้ายของโครงการนี้ค่ะก็ นอกเหนือจากคำว่าโอกาสมันคือชีวิตอีกคนของคนคนหนึ่งค่ะที่ได้เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีรวมถึงครอบครัวของเราด้วยปิกนิกเชื่ออย่างนั้นค่ะ
เป็นยังไงคะคุณหมอน้องปิกนิกเขาก็ดู น่ารักในแบบของเขา
ใช่ค่ะจริงๆน้องดูมั่นใจทีเดียวเลยนะคะแล้วก็
นะพูดจาฉะฉาน
สิ่งที่หมอชอบในตัวน้องคือน้องรู้จักตัวเองอะค่ะ
อ่า
เขารู้นะคะว่าเขามีข้อบกพร่องอะไรและเขาทำยังไงที่เขาจะทำให้ดีขึ้นอะไร
จุดด้อยคืออะไร อืมค่ะ
จริงๆผมผมเชื่อว่า เขาสามารถจะประสบความสำเร็จในชีวิตได้อยู่แล้วแต่ ดูแล้วเป็นความตั้งใจของเขาที่เขาอยากจะปรับเปลี่ยนตัวเองในแง่มุมของโครงการด้วย
ค่ะ
เป็นความต้องการของเขาเขาก็เลยอยากให้มันไปด้วยกันหมด
นี่ก็เห็นด้วยกับคุณหมอทั้งสองท่านเลยนะคะ ว่าน้องเขายิ้มสวย มีเสน่ห์อยู่แล้ว
อ่าแล้ว ก็มีเขี้ยวเสน่ห์ด้วย
เขี้ยวนั้นก็ถ้าหากว่าน้องเขามั่นใจในความเก๋ของตรงนั้นเนี่ยบิดเล็กๆแล้วน้องเขาพอใจแล้วก็คิดว่าก็สวยในแบบฉบับที่น้องเขาเป็น
ค่ะ
ก็วันที่ทดสอบนะคะ ดูน้องเขาจะกังวลกังวล คือเหมือนเขาพยายามแต่งให้เราชอบมากกว่าแต่ง
ให้เหมาะ
แต่งให้เหมาะกับตัวเอง ดังนั้นเนี่ยถ้าเขารู้จักตัวเองมากกว่านี้ว่าเขาควรจะแต่งกายยังไง นี่เชื่อว่าเขาเขาจะ
ดูดีได้
ทำให้ดูดีขึ้นได้กว่านี้อีกเยอะเลยค่ะ
หนักใจแทนคณะกรรมการจริงๆนะคะเลือกไม่ถูกเลยละค่ะช่วงหน้าเรามาฟังคำตัดสินกันว่าใครจะได้เข้าไป makeover เป็นคนแรกกับสวยสุดสยามห้ามพลาดค่ะ
ชื่อที่ผมจะประกาศต่อไปนี้ จะเป็นผู้ที่ได้รับการปรับโฉมกับสวยสุดสยาม
สนับสนุนโดย Slc สยามเลเซอร์คลินิก คอสเดน by Slc
คุณผู้ชมครับถึงเวลาแล้วนะครับที่เราจะต้องมา ลุ้นกันในโค้งสุดท้ายจริงๆครับว่าใครจะเป็นผู้เข้าสู่รอบสุดท้ายแล้วนะครับพูดง่ายๆก็คือเป็นตัวจริงสำหรับสวยสุดสยามในซีซั่นที่สี่ของเราครับซึ่งคงต้องสื่อสารกันสักหน่อยนะฮะว่าจะมีพื้นที่ทั้งหมดแปดคนสุดท้ายด้วยกันครับในแปดคนสุดท้ายนี้นะครับห้าคนจะเป็นผู้ที่เข้ามาปรับโฉมในส่วนของรูปร่างโดยเฉพาะครับและอีกสามคนจะเป็นในส่วนของการปรับโฉมเรื่องของหน้าตาครับ
ค่ะต่อสู้กันอย่างยาวนานนะคะเป็นพันกว่าคนเลยและวันนี้นะคะหกคนสุดท้ายเราก็จะคัดให้เหลือสามคนค่ะ
เราจะมาเริ่มต้นนะครับลุ้นกันไปพร้อมๆกันทีละคู่ครับและเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราจะได้พบกับสองคนที่เวทีของเราที่ห้องส่งของเราเดี๋ยวนี้เลยและหนึ่งคนเท่านั้นที่จะเข้าสู่รอบสุดท้ายหากว่าพร้อมแล้วเรามาพบกับทั้งสองคนแรกกันครับ
ค่ะ ขอเชิญพบกับคุณปิกนิกและคุณแนนนี่ค่ะ เชิญค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับก่อนอื่นนะครับไม่ว่าผลจะเป็นอย่างไรแสดงความยินดีด้วยกับทั้งสองคนถือว่าเก่งมากที่ผ่านมาถึงรอบนี้ซึ่งคืนนี้คือรอบสุดท้ายแล้วจริงๆ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
นะครับและคุณผู้ชมครับหนึ่งในสองคนนี้จะได้เข้าสู่รอบสุดท้ายกับการปรับโฉมนะครับกับสวยสุดสยามและทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจาก Slc ซึ่งถ้าเทียบมูลค่า โอ้โหผมว่า
มากกว่าหนึ่งล้านบาทแน่นอนค่ะ
มากกว่าหนึ่งล้านบาทแน่นอนนะฮะแต่มากหรือน้อยแค่ไหนอันนี้สุดแท้แต่ทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญละแต่เขาจะปรับโฉมให้จนถึงที่สุดแน่นอนครับ
ถูกต้องค่ะ
ชื่อที่ผมจะประกาศต่อไปนี้ จะเป็นผู้ที่ได้รับการปรับโฉมกับสวยสุดสยามในโครงการซีซั่นที่สี่ของเรานะครับ ผมขอแสดงความยินดีกับคุณ คุณแนนนี่ครับ
ยินดีด้วยค่ะ แล้วก็สำหรับคุณปิกนิกก็ไม่ต้องเสียใจไปนะคะทางสยามเลเซอร์ก็มี gift voucher มอบให้มูลค่า สองหมื่น บาทค่ะ
อย่างแรกเลยดีใจแล้วก็ขอขอบคุณนะคะทุกๆคนในรายการสวยสุดสยามไม่ว่าจะเป็นคุณหมอทีคุณหมอดา และก็คุณหมอทุกๆท่านรวมทั้งพี่หนุ่ยพี่ลุงทุกๆคนนะคะ ขอบคุณที่ให้โอกาส มามา เขาทำได้แล้วนะ รักมานะ
คือเราปีนี้ทำเต็มที่แล้วถึงมันจะออกมาดีมากหรือไม่ดีมากคือ สุดความสามารถแล้วจริงๆแล้วก็ไม่ว่าใครในกลุ่มของเราที่ได้ไปต่อยินดีด้วยมากๆค่ะยินดีด้วยจริงๆเพราะมันเปลี่ยนชีวิตของคนคนหนึ่งจริงๆค่ะ เพราะแต่ละคนก็มีปัญหามากมาย และอย่างพี่แนนนี่เราก็สนิทกันด้วย แล้วการที่เราได้มายืนคู่กันตรงนี้มันมันยิ่งกว่าคำว่ากดดัน
พี่น่าจะได้สานฝันเป็นเจ้าสาวที่สวยด้วย นี่เชื่อวันนี้เพื่อนปิกนิกจะประสบความสำเร็จ ภูมิใจและดีใจมากๆที่รู้จักกับโครงการสวยสุดสยาม ขอบคุณจริงๆค่ะ ขอบคุณที่ปิกนิกมาถึงวันนี้ ขอบคุณค่ะ
วันนี้นะครับหลากหลายอารมณ์จริงๆนะฮะทั้งอารมณ์ที่แบบยินดีด้วยแต่อีกมุมหนึ่งเราก็รู้สึกแหมเสียดายกับโอกาสของหลายๆคนนะครับแต่ผมอยากจะบอกว่ามันไม่ได้แปลว่ามันคือจุดสิ้นสุดซะเมื่อไหร่นะครับเพราะว่าจากพันกว่าคนนะฮะมีเพียงแค่ไม่กี่คนเท่านั้นเองที่จะได้ผ่านเข้าสู่จุดนี้แต่นี่ไม่ใช่สิ่งเดียวในชีวิตหรือว่า โอกาสเดียวหรือวิธีทางเดียวนะครับในการที่เราจะปรับเปลี่ยนชีวิตของตัวเองให้ดีขึ้นนะครับมาเป็นกำลังใจไปพร้อมกับเพื่อนๆของเรานะครับแล้วก็ให้กำลังใจกับเขาในการเปลี่ยนแปลงตัวเองในขณะที่ทุกๆคนอยากให้ได้แรงบันดาลใจกับการลุกขึ้นมาปรับตัวเองเปลี่ยนตัวเองเป็นคนใหม่ที่ดีกว่าในทุกๆรูปแบบทุกๆมิติไปพร้อมๆกันนะครับเช่นเดียวกันกลับมาติดตามนะครับสำหรับการเปลี่ยนแปลงของคุณแนนนี่จากนี้ไปนะครับคุณแนนนี่นะครับถือว่าเป็นคนแรกนะครับที่ผ่านเข้าสู่หนึ่งในสามคนนะครับที่ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายของผู้ที่มีปัญหาในส่วนของใบหน้ายังเหลืออีกสองคนนะครับที่จะได้เข้าสู่รอบสุดท้ายนะครับสำหรับในส่วนของผู้ที่มีปัญหาทางใบหน้านะครับสัปดาห์หน้าครับกลับมาแล้วลุ้นไปพร้อมๆกันว่าอีกหนึ่งคนซึ่งคือคนที่สองนั้นจะเป็นใครพร้อมๆกันในสวยสุดสยามนะครับ ก่อนเที่ยงคืนเล็กน้อยแบบนี้ทางช่องห้านะครับและอย่าลืมนะครับอยากสวยอยากหล่อนะครับต้องถูกต้องและปลอดภัยโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะครับเพราะฉะนั้นนะครับในช่วงนี้นะครับมาติดตามกันเลยกับช่วงอยากสวยช่วยได้กับคุณหมอดาและหมอทีนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับเราเจอกันวันพุธหน้าช่องห้าผมภูนาถคุณพลินสวัสดีครับ
ช่วงอยากสวยช่วยได้
กลับเข้าสู่ช่วงสวยช่วยได้นะคะ วันนี้โจทย์เป็นผู้ชายค่ะคุณกฤษนะคะ
อืม
อายุ สามสิบเก้า ปี อาชีพพนักงานต้อนรับ คืออาชีพที่จะต้องใช้บุคลิกและก็หน้าตาโดยตรงเลยนะคะถ้าดูแล้วเนี่ยก็คือมีปัญหาเรื่องผมอะค่ะ
อืม ครับ
ที่ชัดๆนะคะ
เท่าที่ดูก็เขาพยายามพรางบริเวณที่ผมบางอยู่เท่าที่เห็นจากในรูปเนี่ยคิดว่าตรงนั้นเนี่ยเหมือนกับผมหายไปหมดแล้ว
ค่ะ อืม
ซึ่งการรักษาผมบางเนี่ยก็มีตั้งแต่ถ้าเขาเป็นน้อยๆพอมีผมเดิมอยู่บ้างเนี่ยครับอาจจะใช้แค่เป็นสเปรย์เป็นยาฉีดช่วยสร้างผมให้เพิ่มขึ้นมาได้แต่กรณีที่เป็นเยอะแล้วนะครับอาจจะต้องใช้วิธีทางศัลยกรรมก็คือเรียกว่าการปลูกผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ การปลูกผมนี่มีรายละเอียดแล้วก็มีความแตกต่างอะไรกันไหมคะ
ขึ้นอยู่กับบริเวณที่ทำด้วยฮะถ้าเกิดว่าบริเวณที่ล้านเนี่ยไม่เยอะตีซะว่าไม่เกินสองฝ่ามืออย่างนี้นะครับคุณหมออาจจะใช้วิธีดึงออกมาทีละต้นทีละต้นเหมือนเหมือนปักข้าวเลยฮะ
อืม เหมือนปักข้าวเลยค่ะ
ใช่เหมือนเหมือนปลูกข้าวเลยคุณหมอก็อาจจะดึงทีละต้นสองต้นสามต้นแล้วก็ปักลงไปที่ต้องการ
ค่ะ อืม
แต่ถ้ากรณีบริเวณกว้างเช่นอาจจะเกือบทั้งศีรษะด้านบนนะครับคุณหมออาจจะต้องใช้วิธีตัดเนื้อที่มีผมออกมาเป็นแผ่นเลยฮะแล้วก็นำทั้งแผ่นนะฮะมาซอยผมปักอีกทีหนึ่งซึ่งตรงนั้นจะเหมาะกับบริเวณกว้างๆครับ
ค่ะ อืมอืม ซอย อืม กว้างๆค่ะ มี มีอีกเรื่องนึงที่อาจจะแนะนำคุณกิตเนื่องจากว่า ด้วยอาชีพอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องอาศัยบุคลิกที่ต้องดูอ่อนวัยนิดนึงเนี่ยอาจจะจำเป็นที่จะต้องดูในเรื่องของ lifting ไหมคะเพื่อที่ให้ดูผิว firm ขึ้นนะคะ
โดยทั่วไปคนเราอายุสัก ยี่สิบห้า ขึ้นไปเนี่ยคอลลาเจนมันก็จะค่อยๆลดลงตามธรรมชาติ
ค่ะ
ถ้าพูดถึงเรื่อง lifting ตอนนี้ก็มีหลายวิธีนิยมทำกันก็มีอัลตราซาวด์
ค่ะ ค่ะ
มีใช้กระแสไฟฟ้า
ค่ะ ค่ะ
ก็หลักๆสองอย่างตอนนี้ที่จะทำกันแล้ว work นะครับ
อืมอืมค่ะ
โดยไม่มีแผลครับ
ค่ะหมอว่าคุณกิตสองเรื่องเนี้ยค่ะเพราะว่าโครงหน้าเนี่ยค่อนข้างเป็นคนที่ดูดีอยู่แล้วค่ะ ค่ะแค่นี้นะคะสวยช่วยได้ค่ะ